เฮ้ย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 อย่าบอกนะ อุ้ยฟรีในซื้อ <gasps> หู แล้วเพิ่มมาอีก10หมุนทุกคน คูณ1 50แน่นอน คูณ1 50แน่ เชี่ย ถ้าวายมา2ตัวแล้วรวบ2แก้วนะคูณ56เลยนะทุกคนคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็มาเจอกับแคทลี่อีกแล้วเหมือนเดิมเลยในทุกๆวันนะคะทุกคนนี่วันนี้มากับเกมค็อกเทลค่าย PG นะคะทุกคนคันเล่นเว็บเมซิบูนะคะเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำแล้วก็ไม่ต้องทำ turn ด้วยนะคะทุกคนปังมากเว็บเมซิบูนะคะในค่าย PG เกมเลยจะเริ่มต้นที่ bet 1ดังนั้นเหมาะสำหรับคนทุนน้อยมากแคทลี่มีกลุ่มด้วยนะคะในกลุ่มจะเอาไว้พูดคุยแนะนำเกมแตกกันนะคะทุกคนสามารถเข้ากลุ่มเพื่อดูเป็นแนวทางในการเล่นได้เลยนะคะในเว็บเมซิบูต้องออสซี่ก็แตกเกมวัวมานะนี่ โอ้โหนี่คุยกันอะไรกันนะกันหนาไม่รู้กลุ่มแคทนี่ต้องอันแตกมาจอง1ทุน300ปั่นไล่ bet มา 4,700 ทุกคนทำไมไม่เคยได้บ้างเริ่มตั้งแต่ bet 4 bet 7 bet 10 bet 20โอ้โหปังมากเลย ปังมากเลยต้องอันนะคะเดี๋ยวแคทจะทิ้งลิงก์ทางเข้ากลุ่มกับลิงก์ทางสมัครเว็บนะคะไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะทุกคนก็ตามแคทมาได้เลยมาเรามาเริ่มเล่นเกมของเรากันเลยดีกว่าทุกคนทุน300วันนี้นะคะจริงๆมี300นะเมื่อกี้แคทกด bet 1ไป แคทกด bet 1ไปนะก็เลยเหลือ299ไป bet 7เลยค็อกเทลเป็นอีกหนึ่งเกมในค่าย PG นะคะที่บทมันจะไหลคือไหลดีมากแล้วตัวคูณ Y ยิ่งเยอะยิ่งดี Y มีหลายแถวยิ่งดีเพราะว่ามันจะรวบตัวคูณมันจะมีตามแก้วทุกคน ตัวคูณมันจะมีตามแก้ว ตามแก้วอะถ้าเราเนี่ยดูดิ มี Y ช่อง2ช่อง3ช่อง4มันก็จะรวบตัวคูณแก้วที่2แก้วที่3แก้วที่4ตามช่อง Y ไปด้วย แต่ถ้ามี Y ช่อง2ช่องเดียวมันก็จะเอา Y ตัวคูณมาจากช่อง2ช่องเดียวนะคะเพราะฉะนั้นค่ะถึงบอกว่า Y ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะเพราะว่ามันจะรวบยิ่งถ้ามันไหลนะเนี่ยมันถึงคูณ10คูณ14เลยนะทุกคน เรานึกภาพดิถ้า Y อยู่ช่อง3 4 5 Y 4ตัวอยู่ช่อง3 4 5รวดเดียวอะแล้วตัวคูณเริ่มตั้งแต่คูณ10อะแล้วรวบไปเลยคูณ40กว่าทุกคน ค็อกเทลบทจ่ายคือมันจ่ายหนักจริงๆนะคะใครยังไม่เคยลองเล่นแคทแนะนำเลยนะ แคทเคยแตกค็อกเทลเข้าฟรีฟรี bet 30แล้วก็ฟรีในฟรีมาอีกแตกมา 14,000อะทุกคนตั้งแต่3เดือนที่แล้วนานปะล่ะ นานนะคะนาน หลังจากนั้นมาแคทก็ไม่เคยเข้าฟรีในฟรีได้มาเป็นหมื่นขนาดนั้นอีกต่อไป ครั้งเดียวจริงๆเป็นความทรงจำที่ดีนะ โอ้โหวาย3ตัวเสียดาย เสียดายนะเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปไหลต่อ ทุน300แต่ว่าตอนนี้บวกมา700ก็เยอะนะ บวกมา700ก็เยอะนะเนี่ยทุกคนไม่ใช่ไก่กาเลยนะคะ ไหลนอกดีเดี๋ยวแคทลองซื้อเลยโอ้โหดูดิดูไป bet 7ไหลนอกมา279เอ้ย249อ่ะไม่สวยไงไหวอ่ะ ไม่สวยไงไหวอ่ะทุกคน อยากลองซื้อ bet 10จัง ซื้อแม่งเลย bet 10ทุกคน อย่าไปกลัวปิดโบซื้อนะคะไม้นี้750 บาท โอ้โห scatter เยอะมาก14หมุน6ตัวเลย14หมุนคุณภาพ เนี่ยแล้วเดี๋ยวทุกคนรอดูนะว่า เนี่ยวาย2ตัวมันก็จะเอา2แก้วแรกที่คูณ2ไปคูณนะคะถ้าวาย4ตัวมันก็จะรวบคูณ4แก้วไปเลย สังเกตดูว่าเกมมันน่าเล่นแค่ไหนนะทุกคน แต่ต้องดูลายเกมด้วยนะบางช่วงจังหวะที่ทุกคนเล่นนะลายเกมมันไม่แตกคือมันไม่ไหลเลยนะคะ ต้องสังเกตแล้วก็ลองลุ้นตัวเกมมันด้วย อีก10หมุนอีก10หมุนมาตัวหูดูดิตัวคูณ6ตัวคูณ6ไหลตัวถูกโง่ๆยังไงก็ได้ กำไรอยู่แล้วถ้าไม่หมุนทิ้งอะ ขอวาย4แถวเลยได้ไหมแถว2แถว3แถว4แถว5จะได้รวบตัวคูณไปเลยทีเดียว698ละเราจะได้ทุนคืนแล้วทุกคนเพราะว่าเราซื้อ750นะคะ ไปต่อไปต่อแค่นี้มันไม่พอโว้ยแค่นี้มันไม่พอ สวยจัด สวยจัด สวยจัดค็อกเทลไหลสวยจัดทุกคน bet 10ซื้อ750นะคะได้มา 2,000 บอกแล้วว่าถ้ามันไหลอ่ะเนี่ยตัว Y คูณ18เนี่ยดูดิเอา ดูตัวคูณมันดิเอาถ้าไม่มี Y มันก็จะไม่ได้ตัวคูณนะคะเพราะฉะนั้นต้องมี Y เป็นการเชื่อมนะ ต้องมี Y ในการเชื่อมตัวคูณนะคะได้มา400สวย2,400เฮ้ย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 อย่าบอกนะ อุ้ยฟรีในซื้อ <gasps> หู แล้วเพิ่มมาอีก10หมุนทุกคนคูณ1 50แน่นอน คูณ1 50แน่ เชี่ย ถ้าวายมา2ตัวแล้วรวบ2แก้วนะคูณ56เลยนะทุกคน เฮ้ยอย่าหมุนทิ้งก็พอขอแค่นั้นแหละ อุ้ยจุกมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าว อ้าวคูณ26โอ้โหโอ้โหมาอีก520เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะแคทบอกแล้ว ทุน300ถอน 3,000 ทุกคนโคตรจุกเลยค็อกเทลตัวคูณเมื่อกี้นะคะ40 50กว่าขนาดไหลตัวถูกโง่ๆได้มาตั้ง500ใครไม่เคยลองเล่นค็อกเทลค่าย PG ไปลองเลยนะคะเว็บเมซี่บู โอ้โหซื้อ750 บาทได้มา 3,000 โอ้โหทุกคนใครอยากลองตามได้เลยนะคะเว็บเมซี่บูแต่เดี๋ยวไหลนอก bet 10ต่ออีก30หมุนเดี๋ยวแคทถอนละ ปังอ่ะ มันปังว่ะทุกคนเอ้ย เกินต้าน ไหลไปอย่าลดไปกว่าเกิน2เอ้ยอย่าลดเกิน 3,000 นี้นะ หมด200ไม่เป็นไรขออย่าล่วงเกิน 3,000 มีแต่ขึ้นกับขึ้น ค็อกเทลดึกๆมาดีมากทุกคน ปังไม่ไหวแซว มาลุ้นกันเผื่อเข้าฟรีด้วย เผื่อเข้าฟรีนะคะ วายคู่สวย มาอีก200อีกแล้วเนี่ยค็อกเทลไหลโคตรดีเลยทุกคน แต่มันมาทีละ200 200เนาะ มันไม่ให้แบบไหลนอกเป็นพันมาอย่างงี้มั่ง มันไม่เข้าฟรีเลยว่ะทุกคนค็อกเทลแคทว่าเป็นเกมที่เข้าฟรียากนะ ส่วนใหญ่แคทแตกมาก็เพราะแตกมาจากการซื้อนั่นแหละ ถ้าเอาแบบแตกบ่อยๆนะ แต่ว่าถ้าแตกแบบเข้าฟรีเนี่ยโอ้โหก็มีแค่ครั้งอะครั้งเดียวอย่างที่แคทบอกไป ขออีก10หมุนได้ไหมอะคาใจว่ะ คาใจว่ะทุกคน คาใจที่ว่ามันจะไม่ให้อีกแล้วหรอ ทุน300นี่ถอน3,000นี่กำไรแบบ กำไรเยอะมากนะทุกคนหาเงินได้วันเดียวเนี่ย มันไม่เข้าฟรีให้แคทเลย โอเคใครอยากตามได้เลยนะคะสำหรับเว็บเมซี่บูนะคาใจขออีกนิดนึงได้ไหมเดี๋ยวลองกดมือ <laughs> ขอลองกดมือว่ะทุกคนใครอยากตามได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะทุกคนแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มแคทลี่ด้วยนะคะ แต่แป๊บนึงนะแคทกำลังคาใจกับมันอยู่ มันจะไม่เข้าฟรีให้แคทลี่เลยจริงๆหรอ เนี่ยดูดิ สงสัยจะให้แต่ไหลนอกแฮะ โอเคมันไม่น่าจะมาแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ